ได้ยินคำนี้ตอนมาเที่ยวอังกฤษครั้งแรกงอนมาก ทำไมถามคำนี้วะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ป้าแก้วหยิบเอาเรื่องนี้มาพูด คืออุปนิสัยของหนุ่มอังกฤษนะคะ อุปนิสัยของอู้หนุ่มอังกฤษเมืองผู้ดีนะคะน้องคนนี้บอกว่ากำลังคบหากับหนุ่มชาวอังกฤษอยู่นะคะ น้องบอกว่ารบกวนสอบถามพี่ๆในนี้นะคะ พอดีกำลังคุยคุยคุยกับคนอังกฤษอยู่ เพิ่งได้มาเจอกันที่ภูเก็ตครั้งแรก อยากสอบถามเรื่องของ trait ของคนอังกฤษนะคะ ว่าเขาสไตล์ของคนอังกฤษน่ะเขาเป็นอย่างไร เขายินดีที่จะจ่ายค่าอาหารเวลาไปทานด้วยกันกับเราไหม หรือว่าเขาชอบให้เราแชร์มากกว่านะคะ หรือยังไงคะนะคะ น้องถามว่าเพราะครั้งแรกเขาถามว่า should I pay เราก็ตอบ yes ดูเขาทำหน้าอึ้งๆ เราก็เลยบอกว่างั้นต่างคนต่างจ่ายแล้วกัน หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างจ่ายตลอดมา ไม่รู้ว่าจริงๆ สไตล์เขาเป็นแบบไหน ก็เลยอยากจะสอบถามภาพรวมของคนอังกฤษว่าจะประมาณไหนนะคะคำว่า should I pay เวลาป้าแก้วไปทานอาหารทานอะไรกับสามีนะคะ ไม่ว่าจะเดทแรกจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะ พอเรากินเสร็จแล้วบริบทในการกินอาหารคือเสร็จแล้ว เขาก็จะบอกว่า should I pay should I pay ในที่นี้หมายความว่า เฮ้ย อิ่มแล้ว พวกเราพร้อมยัง มันก็เหมือนเหมือนกับ Are you ready นะคะ การที่ตอบ yes ที่น้องบอกว่าตอบ yes เขาทำว่าหน้าอึ้งๆก็คงไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าจะให้ผู้หญิงจ่ายร่วมจ่ายแชร์หรืออะไร ไม่ใช่นะคะ มันเป็นการถามว่าพร้อมไหมอิ่มแล้วใช่ไหมไปกันเถอะอะไรประมาณนี้นะคะเอาเรามาฟังจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาตอบที่มาให้ความรู้นะคะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะคำคำว่า should I pay คือสาวไทยหลายๆท่านอาจจะหมายถึงว่าจะให้ฉันจ่ายเหรอ เฮ้ยคำนี้ต้องมาถามฉันไหม ต้องให้เจ้าจ่ายไหม เฮ้ยสุภาพบุรุษทำไมไม่จ่ายไม่อะไร ไม่ใช่นะคะ ถ้าเขาจะให้คุณจ่าย เขาจะถามว่า should we pay นะคะ แต่อันนี้เขาถามว่า <laughs> ขออภัยเลย should I pay นะคะ หมายความว่า พร้อมไหมนะไปกันเถอะอิ่มแล้วไปต่อที่อื่นเถอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ผู้ชายอังกฤษจริงอยู่ถึงเขาจะเป็นคนที่ในการใช้เงินที่ ระมัดระวัง ถึงค่อนข้างขี้เหนียวแต่ ในเดทแรกเขาไม่ให้ผู้หญิงจ่ายนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เขาไม่ให้ผู้หญิงจ่ายนะคะ เพราะว่าเขานัดเรามาเขา นัดเรามาเดทนะคะ นั่นหมายความว่าเขาพร้อมและเต็มใจที่จะจ่ายให้เรานะคะในอาหารมื้อนั้นในเดทนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะสาวๆไม่ต้องไปตีความเลยว่า ฉันควรจะเป็นคนจ่ายไหม ไม่ใช่นะคะคำนี้ไม่ใช่ไม่ต้องแปลตรงตัว นะคะเหมือน เหมือนกับเวลาเรา เราไปกินเอ่อเราเสิร์ฟชาให้สามีเราก็จะเทเทน้ำ น้ำลงในเอ่อในแก้วนะคะ แล้วสามีก็จะบอกว่าเว้น นั่นก็หมายถึงว่าหยุดนะคะหรือเราไปกินในร้านอาหารแล้วจะมี มีเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟให้นะคะแล้วก็จะรินน้ำให้เรานะคะอ่า แล้วเราก็จะบอกว่าเว้น นั่นหมายถึงว่าโอเคแค่นี้ละ stop นะคะ เหมือนกันนะคะมาความหมายเหมือนกัน shouldIpay ก็ก็จะจะประมาณว่า พร้อมยังอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาดูหลากหลายความคิดเห็นนะคะซึ่งอาจจะแปลความหมายต่างจากป้าแก้วซึ่งอย่างป้าแก้วบอกแล้วนะคะว่า ผู้หญิงหลายๆคนที่มาให้คอมเมนต์มาคอมเมนต์เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคำนี้เป็นคำที่ผู้ชายถาม ว่าจะจ่ายหรือจะแชร์นะคะเอาละค่ะ ความคิดเห็นแรกก็คือ shouldIpay คำนี้ไม่น่าถามเลยมันเป็นเดทครั้งแรกครั้งแรกถ้าเขาเป็นผู้ชายแมนๆนะแต่มันก็แล้วแต่บุคคลค่ะขึ้นอยู่กับเราเลือกค่ะส่วนตัวเราสามีเรารู้จักกันใหม่ๆก็เปย์ตลอดไม่เคยเห็นหน้ากันแค่คุยก็ส่งตังค์ให้กินแล้วส่งให้มาตลอดจนนัดเจอกันพอไปกินข้าวเขาก็จ่ายเองทุกครั้งตั้งแต่ค่ากินอยู่ค่าโรงแรมเขาจ่ายทุกบาทอยู่ กันสามเดือนพอกลับมาเขาก็เอาตังค์ไว้ให้คอยส่งให้ตลอดเขาก็ไม่ได้รวยอะไรพอมีพอกินแวะเวียนมาหาทุกๆสี่เดือน จนเราพลาดมีลูกเขาก็ดูแลเรามาตลอดส่งให้ไม่ขาดจนทำเรื่องมาอยู่อังกฤษปีนี้ปีที่หกค่ะวีซ่าที่แพงแสนแพงอะไรต่างๆเขารับผิดชอบทุกอย่าง แล้วว่าถ้ามาแนวนี้คงไม่เอาค่ะจบหาใหม่นะคะอนาคตอีกยาวไกลมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง นะคะ คอมเมนต์นี้ก็หมาย หมายความว่า อ่าไม่ได้เป็นการที่ shouldIpay ก็คือเธอบอกว่าไม่สมควรพูดนะ <laughs> เอาล่ะค่ะ คอมเมนต์ต่อไปก็คือสามีเราเป็นคนอังกฤษค่ะ แต่ถ้าเราอยากร่วมอ้อมก็ต้องถามเลยค่ะว่าควักเตรียมจ่ายเลย ถ้าหากเขาไม่ให้เราจ่ายเขาจะแสดงภาษากายว่าอยู่ไม่ต้อง หรือถ้าเขานิ่งไปก็แปลว่าเราจ่าย หรือถ้าจะหารเขาก็ต้องบอกเราวัดใจกันไปเลยค่ะ ถ้าเรา happy ก็ไปต่อไม่ happy ก็พอแค่นี้นะคะ ของเราแรกๆ เราบอกเขาว่าไม่ต้องเราจะช่วยจ่าย บางทีเขาก็บอกเราไม่ต้องจ่ายเขาจะจ่ายเองนะคะ แค่สองสามครั้ง ทุกวันนี้สามีจ่ายให้ทุกครั้ง อย่างส่วนเราช่วยสามีจ่ายตามโอกาสเช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอังกฤษนะคะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ต่อไปค่ะ ถ้าเขาชวนเดทส่วนมากผู้ชายจะเป็นคนจ่ายให้นะคะ gentleman ถ้าเราอยากมีน้ำใจจะออกคนละครึ่งเนาะเราก็บอกผู้ชายว่าแชร์ไหมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะมาถามว่า shouldIpay ครั้งเดียว bye ค่ะ อย่าหาทำนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์อีกข้อหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ต่อไปก็คือ คู่หมั้นเราตกลงกันว่าผลัดผัดกันจ่าย แต่เขาก็บอกเงินผมก็คือเงินคุณ พอเราพูดต่อแต่เงินเราก็คือเงินเราเขาก็อืมยิ้มยิ้มขำๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดเล่นกัน ส่วนตัวเราแยกกระเป๋ากันค่ะ ตกลงกันว่าถ้าแต่งงานกันมีเงินกองกลางลงเป็นเปอร์เซ็นต์ตามรายได้ประมาณนี้ แต่ตอนมาเดทกันที่ไทยเขายกกระเป๋าตังค์ให้เราถือนะคะ ในนั้นมีเงินสดไทยนิดหน่อยปกติอยู่บ้านเขาเขาจะใช้บัตรนะคะ เขาบอกว่าหยิบจ่ายได้เลยตามสบายเขาไม่ถนัดใช้เงินสด คอมเมนต์ต่อไปก็คือแล้วแต่คนค่ะจะการันตีไม่ได้ว่าใครนิสัยแบบไหนลักษณะอย่างไร เลือกเอาตามที่เราสบายใจเลยค่ะ ถ้าคิดเล็กคิดน้อยให้คิดให้มากๆ มันก็มีผลกระทบในอนาคต ถ้าคุณรักเขายอมรับได้ต่อไปคุณก็อยากได้คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็ต้องหยุดหรือลองคุยดีๆนะคะ ทุกคู่มีปัญหานะคะในอนาคตเงินส่วนรวมเงินสามีก็คือเงินเราเงินเราก็คือเงินสามีนะคะ อย่างตัวป้าแก้วเนี่ยป้าแก้วเป็นคนที่ให้สามีจัดการเงินทุกอย่างนะคะ เงินเงินเดือนเขาก็จะโอนเข้าบัญชีป้าแก้วนะคะ สามีก็เข้าไปแจกแจงรายการทุกอย่างนะคะเขาก็จะโอนเงินเข้าให้ป้าแก้วทุกเดือนนะคะ แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกถ้าเราไม่มีเงินสดส่วนมากจะไปตลาดเปิดหรือไปอะไรบางครั้งมันก็ต้องใช้เงินสดนะคะ ไม่ใช่ว่าในทุกๆที่ในอังกฤษจะใช้แต่บัตรอย่างเดียวนะคะ บางที่ก็ไม่มี ดังนั้นสามีก็จะไปเบิกเงินกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม มาก็เอามาให้ป้าแก้วใส่ในกระเป๋าป้าแก้วคือจะใช้อะไร เราก็ใช้ร่วมกันนะคะ เราไม่มีปิดบังกันเรื่องเงิน เงินสามีก็คือเงินเงินในครอบครัวนะคะ ไม่มีเงินคุณเงินฉันนะคะ แล้วอีก คอมเมนต์ถัดไปนะคะ คือได้ยินคำนี้ตอนมาเที่ยวอังกฤษครั้งแรกงอนมากทำไมถามคำนี้วะนะคะ เก็บความในใจจนขึ้นรถแล้วถามเขาว่า ทำไมถามแบบนี้อ่ะเธอก็รู้ว่าฉันมาเที่ยว ฉันไม่ได้มาทำงานไม่มีเงิน ช่วยแชร์ค่าอาหารน่ะ ถ้าฉันทำงานฉันก็จ่ายให้คุณเลย ฉันไม่ถามหรอก สามีก็งงนะคะ ต้องอธิบายให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อ should I pay แบบนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ พร้อมแล้วนะคะ already for go are we go are you ready are you full okay go นะคะ เป็นอิ่มแล้วใช่ไหมอ่ะพร้อมไปเดี๋ยวจ่ายจ่ายเงินนะฉันจ่ายนะอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นต่อไป ซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่คนจริงๆ เรื่องนี้เห็นบางคนบอกคนอังกฤษไม่ทานอาหารร่วมกัน จานใครจานมันแต่แฟนเราตั้งแต่คบกันมาจนถึงวันนี้ ไม่เคยจ่ายเงินค่าอะไรเองเลย เขาจ่าย อ๋อน้องบอกว่าแฟนตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้น้องไม่เคยจ่ายเงินค่าอาหารเลย ทุกอย่างแฟนจ่ายให้นะคะ แล้วไม่เคยถามด้วยว่า shouldIpay เวลากินอะไรเราสามารถแย่งจากจานของเขาได้กินได้ และมันแล้วแต่คนจริงๆ คือแกขออธิบายเสริมตรงนี้เพิ่มนะคะ ในการกินอาหาร ที่ว่าคนอังกฤษกินจานใครจานมัน อันนี้ถูกค่ะนะคะ แต่กับผัวเมียสามีภรรยานะคะ หรือพี่น้องเราสามารถที่จะกินในจานเขาได้หยิบกินในจานเขาได้อย่างของป้าแก้วเนี่ยนะคะ ของน้องชายคือถ้าเห็นอะไรน่ากินเอ้ยเราก็หยิบมากินนะคะเขาจะเอ้ยเอ้ยอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติอย่างสามีป้าแก้วอยากจะมาหยิบอะไรในจานป้าแก้วเขาก็หยิบนะคะคือเป็นเรื่องปกติในพี่น้องแต่ในที่นี้คือ กินอาหารจานใครจานมันนั่นหมายถึงเวลาเราไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ เราไม่ควรมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งที่ไม่ควรจะไปหยิบอาหารจากจานคนอื่น นี่มันเป็นมารยาทขั้นพื้นฐานอย่างหนึ่งนะคะ ความคิดเห็นถัดไปก็คือ เราว่า อยู่ที่แต่ละบุคคลในฐานะที่มีแฟนเป็นคนอังกฤษเขาจ่ายหมดทุกอย่างอาจจะอยู่ที่การคบหาดูใจระยะยาวด้วยค่ะ คือเขามั่นใจในตัวเรา เราก็มั่นใจในตัวเขาก็ต่างคนต่างไม่นอกใจกัน เคยได้ยินเขาพูดหลายๆ คนนะคะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยให้ ได้มาสนใจชีวิตในครอบครัวของเรานอกจากตัวของเราเองนะคะ และนี่คือ ตรงกันข้ามค่ะ คือเขาใส่ใจครอบครัวเรา แล้วก็ตัวเราเองด้วยถือว่าโชคดีระดับหนึ่งนะคะ นส่วนน้องท่านนี้ก็บอกว่าเรากับแฟนเราแชร์ตั้งแต่เดทแรก พอเห็นผู้ชายจับกระเป๋าตังค์เราก็รีบควัก เลยเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจและสร้างความประทับใจด้วย หรือถ้าแฟนจ่ายค่าอาหาร เราก็จะจ่ายค่าตั๋วหนังค่ารถคือเราจะไม่ให้เขาจ่ายทุกอย่าง แต่แฟนไม่ได้ถามนะคะ เพราะผู้ชายไม่เอ่ยปาก ขอให้ move in มาอยู่ด้วยกัน เราก็เอ่ยปากเลย ต่อไปนี้จะจ่ายค่าอาหารเอง ของใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ซื้อของหรืออาหารนอกบ้านอะไรอย่างนี้เราก็เป็นคนทำอาหารและทำความสะอาดเอง ส่วนแฟนจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ น้ำมันรถบิลต่างๆ แต่ตอนนี้เราซื้อบ้านร่วมกันแล้ว ก็ยังช่วยกันแชร์อยู่ค่ะนะคะ แบบนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินในภายหลังหรือผิดใจกันเรื่องเงิน ซึ่งสำคัญมากในชีวิตคู่ แต่เวลาที่เราเดือดร้อนแฟนเรา เข้าช่วยตลอดแบบไม่ต้องเอ่ยปากนะคะ โอนไวมากทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคู่ของแต่ละคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราเป็น girlfriend หรือเป็น partner ยังทำงานอยู่มีรายได้เราช่วยกัน แต่ถึงวันหนึ่งเขาขอให้เราเป็นแม่บ้านเต็มตัวแบบไม่ต้องไปทำงาน เราก็ต้องคุยกันอีกรอบนะคะ คอมเมนต์นี้นะคะ ถามว่าแฟนเราก็ถามนะ shouldIpay or should we pay อย่าแปลตามภาษาบ้านเราสิคะ ก็ประมาณว่าเราจะไปกันยัง เห็นไหมคะ อันนี้ คิดเหมือนป้าแก้ว ไปกันยัง ฉันจะได้จ่ายเงินอะไรประมาณนี้ ผู้ใหญ่ผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็ต้องจ่ายค่าอาหารอยู่แล้วสำหรับเดทแรกนะคะ ถ้า เขาจะให้เราจ่ายหรือแชร์เขาจะพูดตรงๆนะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่เคยเจอนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือแฟนลองอธิบายปรับความเข้าใจกันดูนะคะ แต่ถ้าเราต่างคนต่างจ่ายแต่แรกเราเสนอเขาไป เขาก็คงคิดว่าเรายินดีที่จะจ่ายนะคะ ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ก็บอกว่า shouldIpay สามีก็ถามค่ะหมายความว่า ฉันควรจะจ่ายเงินเลยไหม ถามประมาณนี้ว่าอิ่มแล้วใช่ไหม จ่ายเงินเลยนะ ไม่น่าจะมีความหมายว่าฉันควรเป็นคนจ่ายเงินคนเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติมาก shouldIpay อย่าตีความหมายเป็นอย่างอื่นนะคะ ต้อง ตีความหมายว่าอิ่มแล้วไปเถอะไปกันเถอะนะคะ คุณผู้หญิงไทยอย่าคิดมากนะคะ กับคำนี้ของฝรั่ง คือถ้าเขาจะให้เราจ่าย เขาจะบอกเราตรงๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ ป้าแก้วก็ขอเออ้อทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งเพื่อเป็นความเสริมความมั่นใจของป้าแก้วป้าแก้วก็เลยไปถามสามีนะคะว่า shouldIpay เนี่ยมันหมายความว่ายังไง เขาบอก เอ่อเพราะว่าผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนคิดว่าผู้ชายจะให้เขาร่วมจ่ายร่วมแชร์ค่าอาหาร เขาบอกว่าไม่ใช่ เออมันหมายความว่าอิ่มยังไปกันได้ยังอะไรแบบนี้คุณพร้อมไหมนะคะ คือก็เป็นอันว่าเข้าใจในทิศทางเดียวกัน เอาละค่ะ คือภาษาอังกฤษมันก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ